ครับผมมื้อนี้ก็ ขอสวัสดีพี่น้อง พี่น้องเฮาทุกทุกคนครับที่รักทุกท่านครับผม มื้อนี้คือเก่าครับผม จะพามาทำเที่ยวสวนข้าวโพด แปลงหนึ่ง ที่ตั้งอยู่หลังโรงเรียนบ้านไฮ่ บ้านไฮ่ ตำบลกระแซงอำเภอกันทรลักษ์ ที่เคยได้เกริ่นมากับพี่น้องแล้ว เทื่อหนึ่งล่ะครับ คือข้าวโพดของเฮาแปลงนี้ ได้ครบกำหนดหกสิบมื้อพอดี มื้อนี้ครับ จังว่าพาท่าน ผู้ชม พี่น้องเฮา มาเบิ่งว่าหกสิบมื้อ แปลงนี่ มันสิส่ำใด คือผมใส่พันธุ์ สามสามเก้าของแปซิฟิกเด้อพี่น้อง มาเบิ่งว่าลักษณะต้น ลักษณะฝักเขามันออกมางาม ส่ำใด ความสั้นความยาว คือคือผมได้วัดให้พี่น้องเบิ่งแล้วว่า ฝักของเขานั่นน่ะ ความยาวมัน ก็ออกมาแบบชนิดที่ว่าได้เห็นเห็นล่ะครับอยู่สองคืบคือเก่า สองคืบกว่าๆนี่แหละครับเป็นอันต้นของพื้นฐานเอ ลักษณะฝัก ของสามสาม เก้า ของแปซิฟิก ที่กำลัง ปลูกกัน อยู่อย่างแพร่หลายคือตอนเนี้ย มันว่ามันได้ผลผลิตดีผมก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่ง ครับ แล้วผมสิพาย่างเลาะ ให้หลายๆเบิ่งทั่วแปลง คือแปลงของเราปลูกมา ได้หกสิบมื้อพอดี ความ งาม ระบบ น้ำ ก็ยังบ่ได้รดดอกเพราะว่าปลูกหน้าฝน บ่ได้เว้าเรื่องน้ำ ครับ ครับเบิ่งพี่น้อง เนี่ยข้าวโพดเฮาหกสิบมื้อ เออพี่น้องข้าวโพดหกสิบมื้อมันมาได้ส่ำนี่คือการให้ปุ๋ยของผมนั่น ผมให้เขาสามเทื่อ เทื่อแรกผมให้พร้อมกันกับตอนหยอดเมล็ด <coughs> คือการรองพื้นนั่นแหละครับ อ่าเทื่อที่สองเนี่ย ผม เอามาใส่ตอนอายุเขาได้สามสิบมื้อ คือให้สูตร สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ก็คือยูเรียล่ะครับ <coughs> จากนั้น ข้าวโพดผมได้อายุห้าสิบมื้อ ผมจึงมาใส่เทื่อสุดท้าย ใส่สูตร สูตรของท้องตลาดมันมีอันใดผมก็เอานั่นน่ะล่ะที่เขาว่ามันเร่ง ผลผลิตเร่งฝักให้มันใหญ่ ให้ผลผลิตหลาย เพราะว่าสูตรยี่สิบสาม สาม ยี่สิบสาม คือเขาเอามาเฮ็ดเขามาผสมกันเอานะ มันก็มีราคาแพงอยู่ดอกสอบละพันกว่าบาทพุ่นละสูตรนี้ก็ได้ มาทดลองเบิ่ง นี่คือการใส่ปุ๋ยของผม ใส่ ใส่ทดลองเบิ่ง พี่น้องเพิ่นก็ว่ามันห่างกันอยู่หั่นล่ะใส่เทื่อแรกกับเทื่อที่สองนั่นสามตั้งสามสิบมื้อเนาะ มันห่าง เป็นหยังผมยังใส่จั่งซั้น ผมเบิ่งข้าวโพดผมตั้งแต่ปลูกมาวันที่หนึ่งถึงวัน อายุได้สามสิบมื้อนั่น คือสีข้าวโพดของผม มันบ่ตกเลยครับ มันออกมาเขียวนวลเหลื่อมอยู่เลยผมเลยบ่ใส่นะ ผมถ้าใส่เอาสามสิบมื้อผมย้านมันงามโพด ครับ นั่นล่ะ เทื่อที่สองผมจึงได้ใส่เป็นลักษณะแบบนั้นล่ะผมเบิ่ง ลักษณะของข้าวโพดผมผมว่ามัน มันดีแล้วผมเลยบ่ใส่ ครับนั่นล่ะเทื่อที่สามผมก็จั่งมาใส่อายุห้าสิบมื้อ คือมาใส่แบบนี้ คือสรุปแล้วเนาะผมก็คือว่าอะคือสิดีอยู่ นับมาฮอดมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้จนหกสิบมื้อนี้สีข้าวโพดเขาบ่ตกเลย เขาสิออกมา เขียวเข้ม ใบมัน เขียวเข้มออกไปทางดำล่ะครับ นี่ล่ะในความคิดผมว่าเออมันจะดี ผลผลิตในความคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ผมก็คือจะว่า คือสิบ่ได้น้อยนำนะตามตามที่ เอาด้วยตาเปล่าและการปฏิบัติของเรา หรือว่าความคุยของเรานะ ครับนี่ล่ะผมมาเว้าสู่พี่น้อง ให้เราฟัง ตามนี้ล่ะสำ สำหรับคลิปนี้เนาะ เอาไว้คลิปหน้าซอยติดตาม ช่อง คม คนชอบเกษตร ซอยกดแชร์ ติดตาม ไลค์ซอยผมนำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ครับ สวัสดีครับ